สวัสดีครับ ทางร้านของเรานะฮะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ชอบกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 นะฮะสามารถ ติดต่อเข้ามาดูกางเกงก่อนได้นะครับ ทางร้านเรารับมีกางเกงหลายร้อยตัวนะครับ ลูกค้าสามารถเลื่อนไล่ดูตามหน้าช่อง YouTube หรือว่าทาง Facebook Fanpage ได้นะครับ ทางร้านของเราจะทำคลิปไว้ 1 ตัวต่อ 1 คลิปนะฮะ1คลิปต่อ 1 ขนาดไซส์1ตัวต่อ 1 ไซส์นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลื่อนไล่ดูได้นะครับ แล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ว่ากางเกงตัวที่ลูกค้าต้องการดูยังอยู่ไหมนะครับ หรือว่าขายไปแล้วนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย W28 L30 ขนาดตามป้าย W28 L30 ขนาดวัดจริง L 27 ยาวทั้งตัว 39 ปลายขา 8 นิ้ว Made in โปแลนด์ ราคา 1,650 บาท ราคา 1,650 บาท ลูกค้าท่านไหน สนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 0961519525 ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาขอดู รูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าภาพนิ่งเพิ่มเติมให้แน่ใจเสียก่อนนะครับ ลูกค้าก่อนที่จะสั่งซื้อของทางออนไลน์นะครับ ควรตรวจสอบร้านค้าเช็คเครดิตร้านค้าทุกร้านให้ดีเสียก่อนนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อของทางออนไลน์นะฮะ ดูรูปภาพดูเฉดสีให้ดีเสียก่อนนะครับ ค่อยสั่งซื้อนะฮะทางร้านของเรานะครับ ขายของมาก็ยาวนาน ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ๆ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะได้ของไม่ตรงปกนะฮะทางร้านของเราส่งของตรงปกแน่นอนนะครับ ลูกค้า งานกางเกงตัวนี้นะครับ งานปลายขานะครับ ลูกค้าจะเป็นงานปลายขาฟอกเดิม เป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะครับ เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวครับ ลูกค้า ด้านในมีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านในนะครับ รายละเอียดด้านในนะฮะก็จะมี จะเป็นรุ่นป้ายแคร์เป็นรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบนะก็จะบอกวิธีเก็บรักษา แล้วก็บอก รายละเอียดทุกอย่างในป้ายแคร์ใบนี้นะครับ ผมเป็นสี blue jean นะครับลูกค้า เป็นสี blue jean เข้มๆนะฮะลูกค้ากลางๆออกไปหาเข้มนะฮะลูกค้าสภาพสวย เกือบจะเหมือนใหม่ก็ว่าได้นะครับกางเกงที่ร้านเรานะครับ เป็นกางเกงที่คัดหัวกระสอบมาแล้วนะครับ ลูกค้า ได้ไปลูกค้า คุ้มค่าแน่นอนครับ เพราะว่าสินค้าเกินราคาแน่นอนครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจทางร้านเรามาโดยตลอดนะครับ ผมโชว์สีกางเกงให้ลูกค้าได้ดูนะฮะ ให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆนะฮะเห็นถึงปลายขาไหม ให้ลูกค้าได้ดูสีกางเกงชัดๆนะครับให้ เนี่ยนะฮะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสามารถดูรูปภาพนิ่งเพิ่มเติมได้นะฮะดูรูปภาพนิ่งขอดูป้ายแคร์ป้ายต่างๆป้ายประกันต่างๆนะฮะได้กับทางแอดมินเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ขอบคุณครับผม